ตอนนี้ผมมากลับมาอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวในตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะว่า <laughs> จะมาเล่นเกมอะไรดีอ่ะน้ำป่านมาเร็ว มาเร็ว Free Fire ไม่รู้ว่าสามารถเล่นได้ไหมอ่ะ ผมต้องลองดูก่อน ถ้า Free Fire สามารถเล่นได้เดี๋ยวผมจะมา live Free Fire
บอกว่าไม่ต้อง live Free Fire ดีกว่า
กดดิ live Free Fire ในเกมหนูน้ำปั่น
อยากมีเกม Poppy Playtime มากเลยอะ
มันโหลดยากนะน้ำปั่น แต่ในตอนนี้เรา น้ำปั่นเอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวงง ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย เกม ผมจะมาไลฟ์เกม Free Fire นะครับ ไม่รู้ว่าผมสามารถเล่นได้ไหม ถ้ามันเล่นไม่ได้ อัปเดตสิ่งใหม่ๆ อัปเดต สิ่งที่มาใหม่เกม Free Fire ก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปเล่นเกมอื่นเจ็บ
พูด ตะเกียวว่าให้ตามกลับนี่ ไอ้กลับด้วยเหลากูมา
ผมไม่รู้ว่าผมจะไปเล่นเกมอะไรดี ผมขอไปโหลดเกม Among Us ก่อนดีกว่านะครับ ผมจะไปโหลดเกม Among Us เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเนี่ยแหละ ขอเวลาแป๊บนึงนะ นี่ไงเกม Among Us เพราะผมไม่สามารถติดตั้งได้อะเกม Among Us ไม่รู้เพราะอะไร
อ๋อนี่ไอ้เพชรมางานศพกันนะ
เดี๋ยวผมขอไปลองหาเกมที่ผมสามารถ
แต่ก่อนนั้นไม่
ผู้เล่นน้อยเห
โหลด
ตีนูอยู่แล้วนะ
รอ
ผมก็อยากเล่นเกม Subway นะ แต่เกม Subway มันโหลดไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่น map อะไรดี map ฮ่า เดี๋ยวในตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปหาพื้นที่แป๊บ ผมไปเล่นเกม Roblox ดีกว่า เพราะเกม Roblox มันเล่นง่ายสุดแล้ว โยน้ำปั่นหายใจไม่ออก
อะไรอ่ะ
กัดลิ้น
มาคนเดียว
เสียงมันรบกวนหน่อยนะครับ น้ำปั่นมาช่วย stream
ไม่รู้เลยเห็นวิ่งเหมือนวิ่งออกกำลังกายอยู่ที่สวนหลวงใหญ่
หน่อยดิ น้ำตา น้ำปั่นมาพูดกันเลย น้ำปั่นพูดเลย
พูดไอ้โบอัดเองเหรอ
เดี๋ยวให้น้ำปั่นพูด เราไลฟ์อยู่เนี่ย ไม่ใช่ไลฟ์ดิ เราเล่นในนี้อยู่ Roblox เดี๋ยวในตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่น Roblox
ฮะ
ใช่
ใช่ไหมน้ำปั่น เดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Poppy Playtime มันอาจจะหันยากหน่อยนะครับ เพราะน่าจะว่ามันหันยากด้วย มันเร็วไง
ใช่ไงแล้วทำไมเราไม่ปิดคลิปก่อนนะ
อะไรอ่ะ อันนี้เพิ่งจ่ายนี้เอง เดี๋ยวผมขอไปหาไอ้เกมนั้นก่อนนะครับ
เพิ่งเข้า Roblox มาก็เปิดคลิปเลยเหรอ
ผมคิดว่าเดี๋ยวผมมาเล่น map รถไฟดีกว่าเพราะน่าจะว่าผมไม่ค่อยเล่นเลย
นี่มันไอ้นี่เต้นเด็ก มาเล่นน้ำที่หาดน้อง
บีสวา
คือตักใต คนลาวนี่ อายุ17 ปี
ปีสวามเหรอ
หน้าผือหน้าหลง
ไม่ใช่บีสวามมันเป็นแบบไอคาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ลูกปันผือแรงเนอะ
ผมไม่ได้มาเจอจะไม่รู้ว่าผมจะมาเจอจราจรติดขัดอีกไหมเนี่ย
ลูกปันออกแต่แรงนั้นมาบ้านน้องนั้น
ถ้าผมเจอก็ต้องขออภัยด้วยครับ
นี่ไลฟ์สดหรือว่าอัดคลิป
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผม ใช่ฮะ
นี่ไลฟ์สดหรือว่าอัดคลิป
อัดคลิป
โอเค
เดี๋ยวในตอนนี้ครับผม
เรา เอาคลิปสั้นๆเองอะ
ใช่ ผมจะเอารถไฟเอ้ยเดี๋ยว เอ้า
ทำไมมันสปอนไม่ไป
เดี๋ยวนะ น้ำปั่น แล้วกลับมาที่จุดเริ่มต้นแต่ไม่เป็นไรเพราะเนื่องจากว่าเราชอบเล่นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่คนเยอะขนาดนี้เลย
เล่นลิ้นเล่นลิ้น
วาย
มันจะหล่นไหมเนี่ย
บอกว่าไม่น่าหล่นไม่หล่น
แปลก
ไม่นะมันจะหล่นหล่น จึ๊บจึ๊บ วัด ไม่นะอันนี้เราไม่ได้อยู่บนรางเพื่อจะมากดถอยหลังไม่ได้นะจ๊ะ
ดูเหมือนว่าผมจะเล่นลิ้นอยู่เนี่ย
เฮ้ยไอ้จ้า
ป่านนี้ดูหมาเรียกชื่อแม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวฮะ
ดูแล้ว
เรียกได้จริง
<laughs> คืออะไรนี่
แม่เอา
ไม่ต้องสนใจนั้นนะครับไม่ต้องสนใจเสียงนั้น
ซึ่งก็ว่ากินในนั้นอันนึงไปเล่ได้เลยว่า
ผมขออันนี้หน่อยครับ
มันต้องฮัดนึงให้ได้รางวัลมันนี้ทัดนั้น
ไม่ต้องสนใจนั้นนะ ช่วยหยุดเสียงนั้นหน่อยเดี๋ยวคนดูไม่ชอบเอา
ไอ้ยะไอ้ยะแมว
ช่วยรีเสียงหน่อยพ่อ
นี่ตอนนี้ผมก็มานั่งรถไฟแล้วนะครับอาจจะมีเสียงโอ้ยเดี๋ยวทำให้ผมเร็วอ่ะ
What
ใช่
อุ้ยเอ้า
พี่ลินช่วยมันเบรก
ไม่นะ
พี่ลินช่วยมันเบรกให้ผมนะครับ
ขอบคุณครับ แล้วเราต้องออก อ้าว เฮ้ยโดดไปรถเพื่อนเลย กระโดดไปรถเพื่อนเลยเอาเพื่อจะเล่นลิงก์โดดตัวเองอ่ะ
มันจะเล่นลิงก์กับเราโอ๊ยเอา
ไอ้ ไม่นะเนี่ยดูสภาพสิ
เอา
ถ้าคนต่างชาติมาเล่นแบบนี้คอยดูนะคนต่างชาติจะหัวร้อนไหมเนี่ย
ใช่ เอาว่าแต่
เอ้ยหรือว่าคนต่างชาติเอาใช้ admin command บินไปเลย น่าจะอย่างนั้นอ่ะ
มาอ้าว
ใช่ไหมอ่ะ
เกือบได้
มังกรรู้ว่าคนต่างชาติเขาใช้ admin command หรือว่าบินแล้วก็ชนะเลย
มัน
คนต่างชาติก็โกงอยู่นะ
ใช่
เดี๋ยวว่าพอคนไทยเล่นก็
เราเดินไปดีกว่า ตอนนี้ครับผมถกรางแล้วเนี่ยถ้าผมได้ไปแล้วก็ผมไอ้นี่คือมันเป็น live stream หรือเปล่าเนี่ยไม่ผมไม่ได้มาไลฟ์นะครับ สำหรับคนดูก็มันเป็นการไลฟ์เกมอ้าวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมได้ เอ้า ผมได้เครื่องดนตรีมาได้ไง เฮ้ย
มันเป็น boombox อะ boombox
แฟสหรือว่า
Fly me
แล้ว
จะบินจะบินเหรอ
นี่ไง
มังกรเพื่อจะใช้ admin command
ใช่มัน
แต่ว่าใช้ไม่ได้ ใช่ไหม
แฟร
Fly me
เพลงครั้งสุดท้ายเพลงครั้งสุดท้ายมันในนี้มันเป็นเพลงที่เพอดี
เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเป็นแบบเอกฉันท์ทั้ง3เสียงครับ
ครั้ง
อืม
สอง
เจอฟูที่
สุดท้าย
ผู้ชกของเขา25แล้วครับจากหนองบัวลำพู
มันมีเสียงไหมเนี่ย
มันก็คือเชียง
เราเปิดเพลงเนี่ย
โจช่วย
เอ้า ว่าแต่เฮ็ดทำไมผมไม่มีเนี่ย
หรือว่าเรากด play ก่อนดีกว่า ต้องกดคลิกที่เอาแล้วคลิกได้ไหมจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย
เราจะเอาเพลงอะไรเดี๋ยวนะปัด
เราต้องใส่เป็นตัวเลขกับเพลงอ่ะ
รหัสเพลงเหรอ
ใช่อ่ะ
มันใส่ยังไงอ่ะเราไม่รู้
เราว่า
เพลง
ถ้าเราเปิดเพลงที่เขาใส่รหัสไว้แล้ว ลองดูก่อน
มีเสียงเนี่ย
เอาเสียง
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
สงสัยเราต้องเอารหัสมั่วๆเลยแล้วกันนะ เพลงใหม่
ครับกลับมาบนเวทีช่อง7 HD ของเราต่อกับ
เจอนี่ไง
It's raining tacos. Come out of the sky.
เพลงพอดี
Tacos. No need to ask why.
เปิดให้เพื่อนฟัง ก่อน
Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. Tacos.
โคตรหา
Out in the street.
รหัส
Tacos. All you can eat. Lettuce.
ขอเปลี่ยนเพลงแป๊บ
วันนี้คุณพ่อมาเอง
เอาเอาเฮ้ยผมหันไม่ได้
ด้วยครับ
ฮะ ทำไมเปิดไปทำไมหันไม่ได้อ่ะทำไมลำบากกับชีวิตมากเลย
เดี๋ยวผมขอลองนั่งดูแล้วกันบางทีอาจจะได้ผลนะ
ชนะน็อกยอดเพชรพอทวีแพทย์ที่เวทีมวยราชดำเนินเรียกว่า3ครั้งหลังสดมากครับ ส่วนน้ำเงินนี่จากลูกเขาพงสว่างมาเองครับ
โอ้ยโอ้ยผมมึน
ลูกจากสว่างคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูมุมแดงนี่จากหาง
รหัสเพลงเราจะตั้งชื่ออะไรดี1 2
อายุ 17 ปีครับทางด้านโฟกัส ส่วนน้ำเงินเฉียบขาด 25 ปีเป็นเพศพอดีครับ
มันหันไม่ได้แล้วผมก็อยากขำมากเลย
โฟกัสนั้นเตะขวาเข้ามา
ดีครับได้น็อกคู่ต่อสู้
ต้องออกเกมเข้าใหม่แน่นอนเลยอ่ะโอ้ย
ขณะที่เฉียบขาดครับหมัด นะต้องระวังหมัดครับ หมัดขวาครับ หมัดดีครับหมัดแรงเตะหนักนะครับจุดขายของเจ้าเฉียบขาดนะครับเดี๋ยวดูว่ามีน็อกมีนับแล้วครับผมว่า
นี่ครับ
ส่ง
เอาเลยครับไม่มีเล่นนะครับเฉียบขาด
ฝีมือหลาก หลายความเร็วน่าจะอยู่ที่โฟกัสนะครับ
What the heck
โอ้ดูครับ มวยขวาครับกางเกงสีแดง
มาแล้วเข้าทาง
It's raining tacos from out of the sky.
เอ้า What the heck
วันนี้เก็บตัวต่อที่คอปอพงสว่าง
Guys ทุกคนเหรอ Guys
ก็ซ้อมดีนะครับสดจากค่ายมวยชนะพันศักดิ์ว
Hello guys
Hello guys สวัสดีทุกคนทุกท่านกัน
ทวีที่นี่ครับช่อง 7 สีและล่าสุดชนะคะแนนรุ่นของสจ
ตอนนี้ผมมาไม่ได้ผมมา live stream นะครับ
แปดริ้วครับที่บุรีรัมย์
10 นาทีแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้ความคืบหน้า เลย
Hello guys
น้ำเงิน3ฟอร์มหลังดีนะครับ
ไม่ติด นี่
ชนะติดต่อครับนัดสุดท้ายน็อกยก3ครับ
แล้วนี่ของเราของเรา
ชนะบัวเขียวชนะพันศักดิ์แล้วมาน็อกยอดเพชร
เล่นลิ้นกับเพื่อน
Sorry guys ให้อภัยอ่ะ
โอ้มวยสดเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่อายุหน่อยครับ17 ปีครับกางเกงสีแดงอยู่ในวัยห้าวเลยทีเดียวครับ แล้วก็สายเลือดดีด้วยครับคุณพ่อก็ทหารเอกชุมพรหัว
ผมคิดว่าผมต้องออกเข้าใหม่แล้วแหละหรือ reset ดี
ครับลูก
I don't know how to
โฟกัสครับคมเพชรโฟกัสแต่ว่าเปลี่ยนเอาสั้นๆพอ
ผมขอลอง reset ดูแล้วกันอาจจะพอได้
I don't know.
โฟกัสครับ
และอายุแค่17เนี่ยนะครับอนาคตไกลนะครับ
สามารถ
เอามันก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
กำลังเปรียวกำลังเปรี้ยวนะครับ
โอ้
โอ้วันนี้มีอัดฉีดเยอะเลยครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมคิดว่าจะ ว้าวน้ำปั่น
วันนี้มีมวยชก
เราเล่นนี่กับเพื่อน
วันนี้มาจากทุกภาคนะครับแทบจะทุกภาคนะครับ
ขอเวลาแป๊บนึงเพื่อน เราขอขึ้นหน่อยเราอยากขึ้น
ต่อยขวาลำตัวครับอายุข้าวครับ
ต่อยหรือทุบครับเมื่อสักครู่นี้สองหมัดเนี่ย เหมือนเอาค้อนไปทุบ
มา ตกใจไม่ได้นะครับเจอมวยรุ่นพี่ประเภท หัวใจใหญ่กว่าตับอย่างเฉียบขาดนี่ต้องหัวใจก็ต้องเสริมใยเหล็กเอาไว้ด้วยเหมือนกันครับโฟกัส
ไปเร่งความเร็วหน่อย
ไม่มีเกียร์อาครับเฉียบขาดนี่เกียร์อาไม่มีนะครับ
เขาเป็นมวยประเภท ท้าดวลท้าแลกเลยครับไม่คุณก็ผมอ่ะเขาชอบทรงนี้เลยครับทางด้านเฉียบขาด ไม่คุณก็ผมไปเลยครับ
โอ้โห เกือบโดนศอกสวนนะครับเพชรโฟกัสตั้งศอกดักสวนกลับครับ ครับหมัดตรงกับศอกสวนนี่แหละครับ สิทธิ์รักของจ่าตุ๊ครับ
วันนี้จ่าตุ๊พอพงสว่างครับจากกระดุมมาเองครับ
ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นต่อเนี่ยแหละไม่ต้องสนใจเสียงรอบข้างนะครับ
พันซอง
<laughs> ตอนนี้ผมก็เร่งความเร็วไม่รู้ว่าทำไมถึงผมก็ตั้งกลับมาจุดเริ่มต้นเนี่ยผมก็งงอยู่
แน่ รู้ฉลาดเหมือนกันครับจังหวะการเตะ แขนขวานี่เตะเพื่อให้น้ำหนักของหมัดมันเบาลงมาครับโอ้โหดูหนึ่งสองครับ
แต่ยังไงแบบนี้เราก็ต้องผ่านมาให้ได้น้ำปั่นไม่มาช่วย live stream เลยเหรอ
หมัดแล้วครับ โฟกัสพยายาม
เอาขอ
เขาเปิดเพลงด้วยดีกว่า
ที่จะเตะสกัดคู่ต่อสู้ไม่ให้เดินเข้าอย่างนี้แหละครับ
นี่ฮะ
นี่แหละครับ
ซ้ายเตะโอ้
การแก้การกันแหละครับการเตะสกัดไว้ก่อน
It's raining tacos
ไม่รู้ผมจะเปิดเพลงนี้ทำเพื่อ
from out of the sky.
มันอารมณ์ดีอะ
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's Tacos. Raining tacos. Out in the street.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Tacos. All you can eat. Lettuce and shells. Cheese and meat.
เอ้ยเสียงแค่นี้แหละเดี๋ยวมันดังเกิน
Yum, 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 yum. It's like a
ผมว่าเสียวตรงนี้มากเลยถ้าผมตกนี่คือผมตกเลยนะ เอ้ยแต่ได้อยู่นะ <laughs> ก็หา ตอนเนี้ย
แต่ว่าคนอื่นน่าจะได้ยินหมดทุกคนน่ะเพลงเนี้ย
มันไกลไงมันก็เลยแบบไม่ให้เราได้ยิน
Cheese, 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 cheese. It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos.
เฮ้ยสบายว่ะ
It's raining tacos. It's raining tacos. Raining tacos.
นี่หวาดเสียวมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้รถรางนี่คือมันทำให้เพลเยอะๆนะ
ลำตัวนะครับ นี่ครับล้วงลำตัวครับบ้าเข้าไปโอ้โห
It's raining tacos from out of the sky.
รู้สึกว่าเพื่อนจะเก็บ
And close your eyes.
รู้สึกว่าเพื่อนจะเกลียดเสียงเพลงนะเมื่อกี้เพื่อนยังความเร็วเลย
Raining tacos.
เอ๊ะเดี๋ยว
It's raining tacos from out of the sky.
ตามติด
Tacos.
ตามติดชีวิต
No need to ask why. Just open your mouth
เราจะทำยังไงได้อะ
and close your eyes. It's raining tacos.
พอ เพื่อนไม่เล่นความเร็วเราก็จะตกเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่
Out in the street.
แล้วว่าเสียการตกเลย
Tacos. All you can eat. Lettuce and shells.
เออเดี๋ยวก็พี่ชา ลบ
Cheese and meat.
ทะลุออก
It's raining tacos.
โอ้
Yum, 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 yum. It's like a dream.
ว่าแต่เพลงนี่ เพลงคาเกิล
Yum, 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 yum,
แต่ว่าคนข้างหน้าจะตก
yum. Sour
ว่าเราตก
ใช่เราคิดว่าเราตก
เราตกชัวร์ๆอย่างนี้เนี่ยจะพลาดแล้วจะพลาดแล้ว
Lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
พอ จึ๊บ
It's raining tacos.
เฮ้ยพลาดเลย
Raining tacos.
หรือตอนนั้นคือมีสี่คน
Raining tacos. It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth.
ต่อไปก็ต้องรอเขา เขาตอนนี้ก็กำลังมาแล้ว เราจะทำการกระโดดทันทีเลยนะ เพราะเนื่องจากว่ารถไฟมันก็ยาวด้วย
เพราะว่ามีแค่คนเดียวเองอะ
ใช่ มา
คอยบวกนะครับ เอาเลยครับ
อืม
รอดไหม เอาแล้วรถไม่มา เอาแล้วเขาหยุดรถทำไมอ่ะอันนี้ไง มาเลยเอา
เอ้าทำไมเราไม่ขึ้น
เดินลุยนี่แหละครับ
What the mail?
เดี๋ยวดูแมตช์นี้ทีครับ
ผมอุตส่าห์ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว ผมคิดว่าจบไว้เพียงแค่เท่านี้แหละ เพราะเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเหมือนไลฟ์แหละ จบไว้เพียงแค่เท่านี้แหละ สวัสดีครับ
ใส่หมวกกันน็อกไว้